สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะต้นนี้ไม่ได้เป็นสมุนไพรแต่เป็นต้นไม้นำโชคนำลาภนะคะ ใครไม่มีรีบซื้อมาปลูกนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือแอดเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่นำโชคนำลาภให้เรา นำโชคนำลาภให้เราตอนไหนเหรอก็ตอนที่เป็นลูกเป็นดอกนะคะคือตอนออกดอกจะไม่มีลูกจะมีแต่ดอกนะคะนี่เห็นไหมคะมีดอกแล้วเนี่ย มีดอกข้างใน เดี๋ยวจะให้ชัดๆเนี่ยข้างในทรงลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะจะมีเกสรอยู่ข้างใน ต้นนี้เป็นมาตั้งแต่ ตอนยังเล็กๆอยู่เลยค่ะตอนนี้มีประมาณอยู่1ดอก2ดอกมีอยู่4ดอกนะคะนี่ลักษณะดอกของเขาไอ้ดอกใหญ่นี้นะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะ คือข้างในเขาเฉาแล้ว นะเขาโรยไปแล้วเขาร่วงโรยไปแล้วนะคะตอนนี้นี่ลักษณะเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ปลูกต้นนี้มาเมื่อออกดอก แอดถูกหวย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบอกไว้ก่อนแต่แอดเชื่ออย่างนั้นนะคะ นี่ จะถูกหวยและมีเงินเข้าบ้าน โดยเราไม่คาดคิดเลย นี่ จริงหรือไม่จริงนะคะ ต้องมาดูจะมีหลักฐานให้ดูว่า ถูกหวยจริงหรือไม่นะคะนี่ดูตรงนี้เลยค่ะนี่ เอาผ้าแดงผ้าขาวผูกรับเลยค่ะถูกหวยแล้วต้องผูกต้องรับต้องบูชากันสักหน่อยนี่นะคะ ต้นนี้ก็ คือ เศรษฐีวินสันนะคะต้นเศรษฐีวินสัน นี่เอามาปลูกกันค่ะเอามาปลูกแล้วถูกหวยถ้าออกดอกนะคะไม่ออกดอกนี่ ไม่ได้ นะคะ คืนหวยออกก็จุดธูปจุดเทียน จุดธูปขอค่ะขอเลยบางทีแต่ที่ตอนที่ถูกนี่ไม่ได้จุดธูปนะคะคือออกดอกแล้วก็ เราก็ถูกไม่ได้คิดนะคะว่าจะถูกนะคะแล้วอีกอย่างนี่ มันดีอ่ะ นะคะมันดีมาก มันดีเงินทองนี่เข้าบ้านดีมากช่วงเขาออกดอกนะคะจะออกดอก ประมาณเดือน มีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ยังเป็นเดือนพฤษภานะคะนี่เขายังออกอยู่นี่ออกดอก นี่กำลังสดสดร้อนๆเลยนะคะดอกนี้นี่ยังขาวเลยส่งกลิ่น ไม่หอมนะคะ มันจะเหม็นเขียวมาก <laughs> ดอกเขาจะเหม็นมาก นะคะเอามาปลูกไว้4ต้น เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็บอกว่าเป็นเศรษฐีวินสันนะเป็นไม้มงคลนะดีมากนะมีคนเขาบอกว่าพอออกดอกแล้วมันจะ ถูกหวยแล้วก็มันคือเรื่องจริงค่ะออกดอกและถูกหวยจริงๆ ก็เลยเอามาปลูกไว้4ต้นนะคะ ต้นโน้นเห็นไหมคะ ทางบ้านต้นใหญ่นะคะโน่นแล้วข้างหลังอีก2ต้นนี่จะนำมาปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองดูสมัยก่อนแพงมากนะคะต้นใหญ่ๆนี่ต้นต้อง 3,000 เลยนะต้นนี้นะแต่นี่ไม่ได้ไปซื้อมาพอดีเขาให้มาต้นเล็กนิดเดียวค่ะก็เลยเอามาปลูกไว้ ลองดูตามที่เขาบอก ก็เอามาปลูกแล้วเวลาออกดอกมันก็คือเรื่องจริงนะคะ ลองดูถ้าใครยังไม่มีก็เอามาปลูกไว้นะคะมันเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล อันนี้ก็เหมือนย้ำตั้งแต่ตอนแรกนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องกัญญาวีชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ